สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง มายมี่ อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ Facebook นะ ท่านไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดเป็นเพื่อนก็เชิญได้เลยนะ โอเค อย่างที่บอกว่ามายมีกลุ่มอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวจะมาแนะนำกลุ่มอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูก่อนนะคะ ปกติก็นำด้วยแล้วก็เล่นเองด้วยนะ มากับทุน 5,300 ดูซิว่าจะบวกไปได้เท่าไหร่นะคะ ไปที่ห้อง SA กันเลย มาที่ห้อง SA เลือกห้องแป๊บหนึ่ง ที่มายจะเลือกห้องเพราะว่าต้องดูห้องที่ เราถนัดว่าเราจะเล่นแบบไหนนะ เนี่ยอย่างห้องเนี้ย ที่เลือกแบบนี้ก็เพราะว่า มันออกเป็นแบบว่าแดง3น้ำเงิน3แดง3น้ำเงิน3เนี่ยเป็นห้องที่ค่อนข้างจะ อ่านไพ่ง่ายนะคะ อ่านไพ่ง่ายมากๆเลย แล้วก็สามารถแบบจะเลือกลง บวกโอกาสบวกค่อนข้างสูงถึง 90% นะคะ โอกาสบวกค่อนข้างสูงถึง 90% เลยเลือกห้องนี้ เนี่ยจะเป็นแดง3น้ำเงิน3อย่างนี้เนี่ยง่ายมาก อ่านไพ่ง่ายจริงๆนะคะ ถ้าเลือกห้องถูกชีวิตก็เปลี่ยนนะจ๊ะ เล่นง่ายขึ้นเยอะ มา เรามาดูกัน น้ำเงิน มันจะออกน้ำเงินอีกหรือเปล่านะคะ คิดไว้ในใจก่อนนะ ไม้แรกนะ ยังไม่ลงนะ ดูก่อน ออกน้ำเงินจริงเปล่า ยึกยักยึกยัก มา น้ำเงินจริงๆด้วยนะ เดี๋ยวดูไม้ต่อไป ดูไม้ต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ ไม่ดูลงเลย แดงชัวร์ แดงชัวร์เลย งานนี้ แดงแน่ๆ ยังไงก็ออกแดง ใส่ไปก่อนเบาๆ 1,000 นะคะ อยู่ที่การเดินเงินนะ จะบวกไม่บวกอยู่ที่การเดินเงินนะคะ เราดูก่อนว่าเราเดินเงินแบบไหน ทุนเราเท่าไหร่อย่างนี้นะ วันนี้ทุน 5,000 ก็ลงไป ไม้ละ1,000ก่อนนะคะ เสมอเฉย แดงอีก แดงอีกแน่ ใส่ไปที่แดงแน่นอนนะคะ มาดูกัน ชอบมากห้องที่แบบออกแบบซ้ำๆกันแบบนี้นะ มันจะอ่านไพ่ง่าย ไม่ต้องใช้สูตรไหนค่ะ แค่ดูว่าห้องไหนอ่ะ มันออกแบบเนี้ยออกแดง2น้ำเงิน2เงี้ยที่ไม่ค่อยปิงปอง ท่านไหนชอบปิงปองก็เล่นไปห้องปิงปองเลย หรือเขาชอบห้องมังกรก็เลือกไปที่ห้องมังกร นะคะ ส่วนมากมังกรมันจะตัดแบบว่ามันจะตัดปิงปองอย่างเงี้ย ก็ดูไปนะคะ บางทีนั่งดูเป็นชั่วโมงเลยถึงจะเลือกห้องได้นะคะ หรือว่าเจอห้องที่ถูกใจประมาณนี้ น่ะ เห็นไหม แดงแน่นอน ไม่ต้องสืบ บวกมา ไป ไม้ต่อไปก็ไม่ต้องลังเลค่ะ ลงไปที่แดงแน่นอน ไม้ต่อไปก็ต้องเป็นแดงนะ ถ้าอ่านเขาไพ่ไม่ค่อยเก่งให้เลือกห้องแบบนี้นะคะ หรือว่าดูมีกลุ่มอะไรเด้งขึ้นมาเด็กล้มโต๊ะ ใครอยากเข้ากลุ่มนะ รบกวนช่วยแอดไลน์หรือทักมาในเฟซที่แนะนำไปนะคะ หรือทักในเฟซน่ะ ที่ขึ้นอยู่ด้านบนน่ะนะคะ ที่แปะไว้ด้านบนนะคะ ทักเฟซหรือจะทักไลน์มาก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะสะดวกเลย ชอบแบบไหน เดี๋ยวจะแปะไว้ทั้งสองนะคะ ทั้งไลน์ทั้งเฟซนะคะ มีคนถามว่าผลประกอบการวันนี้เป็นยังไงนะคะ เนี่ยพี่ๆในห้องก็จะพาเล่นแบบนี้ บวกมาอีกแล้วนะคะ แดงเข้าอ่ะ แดงมาว่ะ ไม้ต่อไป อ่ะ ลงไปที่แดงอีก ลงไปที่แดงอีกนะคะ จัดไป เหลือเงิน ไว้ทบด้วยนะ การเดินเงินสำคัญที่สุดที่บอกทุกครั้งเลยนะคะ อย่าใจร้อนค่อยๆเล่น สูตรตายตัวไม่มีอยู่จริงนะคะ ถ้าวันไหนดวงเราไม่เข้าก็ไปอาศัยดวงพี่ๆในห้องเอาเนาะ พี่ๆในห้องเขาจะพานำนะคะ เห็นปะ ยังไงก็แดงอ่ะ แดงมาแน่ บอกแล้ว ต่อไปลงอะไรอ่ะ น้ำเงินดีครับ รออะไร แดง3น้ำเงิน3แน่นอนเลย มาแบบนี้ จัดเลยจ้า บวกได้สักหมื่นเนี่ยก็โอเคแล้วนะคะ บวกสักหมื่น ทุน 5,000 บวก 15,000 อะไรประมาณนี้โอเคละ ก็คือพอก่อนนะ ถ้าเล่นไปแบบบาร์นี้มันดูดเงินแน่นอนนะ เล่นนานไม่ได้นะคะ ถ้าเล่นนานเนี่ยมันดูดเงินนะ ออกน้ำเงินจริงๆด้วย เห็นเปล่า ต้องเลือกห้องดีๆแค่นั้นเองค่ะ ถนัดแบบไหน เหมือนที่ไมค์ถนัดเนี่ย ไมค์ถนัดห้องแบบนี้นะ พอมันบวก มันก็จะบวกแบบนี้ มันจะออกแบบนี้เลย ไม้ต่อไปก็ลงที่น้ำเงินแน่นอนค่ะ ไปอีก 2,000 จัดไป มาดูซิจะออกอะไร ใครที่ อ่านเข้าไพ่ไม่เก่งนะคะ เล่นเสียมาตลอดเลย หรือเดินเงินไม่ค่อยเก่งเอ่ยนะคะ คุณอย่าไปโดดเดี่ยวเดียวดายเล่นอยู่คนเดียวนะคะ เรามีกลุ่มพาเล่น เป็นหมู่เป็นคณะของเราเลยนะ จ้ะ ปรึกษาอะไรกันได้หมดเลย เอามานี่เสมอไป โอ้ ลืมติดเสมอไว้นะคะ ลืมติดเสมอไว้ โอเค ดูซิไม้ต่อไปจะยังไง ก็ลงไปน้ำเงินดิครับ รออะไร ลงน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินต้องมา น้ำเงินต้องเข้าแหละ นี่อ่ะ บวกมา 4,000 แล้ว ทุน 5 นะคะ เหมาะ กลุ่มนี้เหมาะสำหรับคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งนะ หรือว่าไม่เคยชนะเลยบาร์เนี่ย นะคะ อาศัยดวงตัวเองไม่ได้มาอาศัยดวงคนในกลุ่มได้นะคะ ไม้นี้ไม่เข้าใช่ปะ ไม้นี้ออกแดงใช่ไหม ไม่เป็นไร ไม้ต่อไปคือการทบนะคะ ทบก็คือเพิ่มจำนวนเงินที่เราเคยลงอีก1เท่า นะคะ ไปในไม้ต่อไปนั่นเอง การทบเงินนะ คือเพิ่มจำนวนเงินอีก1เท่า เพื่อจะไปบวกในไม้นี้แน่นอนเลย ก็ทบไป1เท่านะคะ ถ้ายังไม่ได้อีกก็ทบไป2เท่า แต่ต้องแบบทุนค่อนข้างเยอะหน่อย ถ้าจะทบแบบมีเงินทบ2ครั้ง3ครั้งแบบนั้นนะฮะ มาสู้กันสิ อะไรเอ่ย อย่างนั้นแหละ แปดหลังนะคะ เห็นไหม มันก็จะออกแดง ซ้ำกันแบบนี้ บวกไปอีกนะคะ นี่คือการทบเงินแบบนี้เราก็ได้แล้วอะ เปลี่ยนดีลนะคะ เปลี่ยน dealer เปลี่ยนคนแจกไพ่สับไพ่แล้ว รอแป๊บหนึ่ง ท่านไหนสนใจนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มายทำคลิปรอบต่อๆไปด้วยกันแล้วกันนะคะ ถ้าไม่กดไลค์ กดแชร์ ไม่กดติดตามเลยเนี่ยนะคะ ซับก็ไม่ขึ้น ไม่มีกำลังใจนะ ท่านไหนจะเพิ่มเพื่อนนะคะ ใน Facebook ก็ดี ใน LINE แอดก็ดีนะคะ ก็สามารถเพิ่มมาได้เลยปรึกษาได้นะคะ เรื่องบาคาร่าว่าจะเล่นยังไงให้ชนะมันเนี่ย แล้วก็จะมาเราจะมีกลุ่มนี่แหละอย่างที่บอกนะคะ กลุ่มเด็กลมโตเนี่ย ซึ่งไม้ก็เล่นอยู่ อ้าว โอเค ได้ไปอีกแล้วนะคะ ป๊อก8ไปเลยจ้ะสวยๆนะคะ นี่ก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยก็แล้วกัน พอละ 15,000 จะบวกมา 10,000 โอเค แล้วเจอกันรอบหน้านะคะ ไปถอนเงินแล้ว